เฮ้ยพี่ไอเดียวันนี้หนูรู้สึกเบื่อเบื่อยังไม่รู้เลย
ก็อ่านหนังสือเล่มเดิมทั้งวันวนไปวนมานั่นน่ะมันจะไม่เบื่อได้เลยไง
แล้วคนอื่นไม่เบื่อกันบ้างเหรอเนี่ยดูแต่โทรศัพท์
เบื่อสิเล่นเกมจะ200กว่าด่านแล้วเนี่ย
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
เบื่อเลยโอ้โหไม่เบื่อชีวิตนี้ทำไมมันเบื่อจังเลย
แล้วมีเรื่องอะไรมาเล่าไหมล่ะฮะ
ขอเรื่องที่มันสนุกสนุกตื่นเต้นเลยนะ
เฮ้ย มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง
อะไรอีกอะ
เดี๋ยวเก็บหนังสือก่อน
เก็บทำไม
ตื่นเต้นไหมอ่ะ
เอามาอ่านต่อดิ
ไม่อยากฟัง
ฟังก่อน
เบื่อ
ตอนนั้นน่ะหนูไปเจอโดเรมอนจากโลกอนาคตด้วย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ เวอร์แล้วเนี่ยจริงป่ะเนี่ย
โอ้
จริง แล้วหนูก็ขอโดเรมอนขอกระเป๋าวิเศษมา
เฮ้ยแล้วเขาจะให้เหรอเนี่ย
ให้สิโดเรมี่ก็ยังอยู่เลย
เฮ้ย แสดงว่าใส่เสื้อสีเหลืองนี่เป็นโดเรมี่ป่ะเนี่ย
ใช่โดเรมี่บอกว่าใส่เสื้อสีเหลืองเหมือนเราก็เลยให้
โอ้
เกี่ยวอะไร
โอ้ my gosh แล้วนี่อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรเหรอ
เคยดูโดเรมอนเหรอก็ของวิเศษอยู่ในนี้ไง
ไฟฉายย่อส่วนนะมีเปล่า
มี
มีประตูไปไหนก็ได้
ประตูไปไหนก็ได้อ่ะ
มี
มีอีกห่วงผ่านตลอด
มี
พอแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
<laughs>
เปิดกระเป๋าเลยดีกว่า มันคือแต่
เฮ้
อุ้ย
ยอ้าวเฮ้ย
ก็แค่หมวกธรรมดา
โฟกัส
ไม่ใช่หมวกธรรมดา มันคือหมวกวิเศษ
ทำอะไรได้บ้าง
อ้าว
เด็กนกเหรอ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นักมายากลซะหน่อยก็ตอนเราใส่หมวกไปแล้ว
เฮ้ย
เราสามารถวาดรูปแล้วจะหยิบอะไรออกมาจากที่วาดรูปก็ได้สมมติ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ
งั้น พี่ไอเดียก็ต้องขอกระดานกับสีหน่อยสิจะได้วาดได้
โอเคเดี๋ยวพี่ไอเดียใส่หมวกเดี๋ยวหนูไปเอาก่อน
โอ้โหใหญ่กว่าตัวอีกมา
อันนี้มันเป็นกระดานธรรมดาไม่มีอะไรอยู่เลยนั้น
เฮ้ย ไม่มีอะไรจริงเหรอ
ต้องใช้ปากกาเมจิก
ปากกาเมจิกของโดราเอมอนเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ปากกาโดเรมอนแต่เป็นหมวกที่เป็นของโดราเอมอนและโดเรมี่
Oh my gosh เฮ้ยงั้นจะใช้สีอะไรวาดก็ได้ใช่ไหมงั้นลองใช้สีดำดูพี่เดียจะวาดรูปเงินละกัน
เงิน
มีหน้ามีไหม
ดูซิว่ามันจะออกมาจริงหรือเปล่าดึงออกมาเลย
เฮ้ย
ของจริงนะเนี่ย
เฮ้ย
ใช้ได้จริงเลยนะพี่เดีย ขอหนูใส่บ้าง รู้สึกว่ามันเบื่อเบื่อใช่ไหมเรามาเล่นดนตรีกันดีกว่า
อ้าวแล้วจะเอาอะไรเล่นเล่าตีเข่าอะ
ก็ ไม่ใช่เมื่อกี้เราลองไปแล้วไง เราก็วาดกีตาร์รูปกีตาร์เสร็จแล้วกีตาร์มันก็จะออกมา
เฮ้ย
เอาวาดเลยเอาสีอะไร สีดำนะ จะวาดเหมือนปะเนี่ยแน่ใจนะ เฮ้ยกีตาร์มีกี่สาย
สี
โอ้ย
เฮ้ย เอา
เอาวาดต่อเลย
เอาเลยต่อว่าต่อว่าต่อ
โอ้วาดสิขำอะไรเหรอ โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้โห นี่เป็นกีตาร์
แล้วก็มี
โอ้โห
โอ้โหมันเริ่มเทิม
สี่สาย
อ๋
โอ้โหสุดยอด
ต้องออกมาสวยแน่นอน
อ
โอ้โห
มีสี่สายเอ้ยมีหกสาย
อ๋อมีหกสายมีหกสาย
โอเคเลย เรียบร้อย นี่มันกีตาร์หรือไม้กระบองตีหัวใคร
กีตาร์ไม่มีลูกบิดเหรอ
มาวาดเองไหมเนี่ย
มี
นะพี่เดียหนูจะจับแล้วนะ
ให้มันโล่งนิดนึงแต่เข็ม
โอเค
จับมือเดียวเลยเหรอหมด
หมด
โอ้ยเหมือนจูปิเตอร์
โอ้ย มันออกมาได้จริงๆ
วิกีตาร์มีลายด้วยแต่โฟกัสไม่ได้วาดลายลงไปนี่นานี่
สวยมากๆสวยกว่าที่เราวาดไว้อีก
โอ้โห เออจริงด้วย
มีตัวเดียวได้ไงอ่ะ
นั่นสิให้พี่วาดดีกว่า
พี่ต้องเล่น พี่ต้องเล่นด้วย
อ่ะ
มามามาเดี๋ยวว่าให้
โอ้วาดเลย
ดึงเลยดิดึงเลยดึงเลยอ๋อ
มา เอาแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
บทเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
จะวาดกีตาร์เหมือนหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหและสีเขียวกีตาร์จะออกมาเป็นสีเขียวไหมเนี่ย
สีเหลือง
อะไรเนี่ย
สีดำดีกว่าสีดำ
มีความกังวล สีดำ ชืบ หุยเฮ้ยโฟกัสเรายอมไม่ได้นะเนี่ยเขาวาดสวยกว่าเราอะ
น้องๆ คะ ก่อนจะดูคลิปพี่โฟกัส ก็อย่าลืม กดติดตามหรือกดกระดิ่งตรงนี้เลยนะคะ ตรงสีแดงตรงนี้เลย และอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ จากพี่โฟกัสตลอดเลยนะคะ กดเลยกดเลยนะคะ ติ้ง ขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะคะ ไปชมคลิปกันต่อเลยค่ะ เหรอ ดู
โอ้โห ไม่ใช่แล้ว ถั่วและญี่ปุ่น อะไรเนี่ย
โอ้ ไม่เป็นไรยังไงมันก็ออกมาสวย
โอเค
หรือมันจะออกมาเป็นกีตาร์แบบเบี้ยว
เฮ้ยอันนี้มันกีตาร์แบบวินเทจ
วินเทจมาก
เอ๊ะนี่มันมือมันเป็นอะไรมันถึงสั่นๆนะ
มันหงิกหงิกงงอ
หกสายแล้ว
สายทับกัน โอ
จะว่าจุอันใหญ่กว่าเดิม
้ สงสัยมีหนูไปกัดสาย
ทำไมมันเบี้ยวอย่างนั้นล่ะ
โอเคเสร็จแล้ว
โอ้คราวนี้เราก็จะทำการ
มันจะออกมาเป็นกีตาร์บิดเบี้ยวไหมเนี่ย
มา งั้นเดี๋ยวเราจะมาดึงกันเลย
เฮ้ย
อุ้ยเกือบ
โอ้โห
เฮ้ยออกมาจริงด้วย
โดนได้อีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมสายมันตรงเนี่ย
สวยกว่าที่คิดเลยนะ
นี่
โอ้โหสุดยอด
มานั่งมานั่ง
มา
มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยกระดาน
โอ้ยถอดหมวกก่อน หมวกนี่ดีจริงๆนะครับ
เป็นของโดเรมอนและโดเรมี่เลยนะเนี่ยเอามาวางไว้ตรงนั้นก่อนอุ้ย
โอ้โช
ก็ใส่หมวกไปก็ใส่หมวก
ไหนลองใส่ดิ
จะร้องเพลงพอหรือเปล่า
ฮะลองไว้ก่อน <laughs> เป็นนักร้อง
พ่อยังไม่ได้วาดเลย
โอ้จริงด้วยลืมเลยอ่ะน้ำพลอยอยากวาดอะไรวาดเลย
เดี๋ยวน้ำพลอยวาดแว่นละกัน
โอ้
วาดเลย
วาดแว่นอันใหญ่ๆหน่อยละกัน
โอ้โห
ใหญ่ไหมเนี่ย ใหญ่มาก แว่นมันต้องอันใหญ่ๆใหญ่ขนาดนี้
ว้าว สุดยอด
มันจะเป็นแว่นตาแบบไหนนะ
แว่นใหญ่
ออกมาเลย
เตรียมดึง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันใหญ่จริง
ใหญ่จริง
ออกมาแล้ว
ใส่เลยใส่เลย
แล้วขาแว่นนี่สั้นเหมือนในรูปเลย
โอ้โห
โอ้โห
นี่หมวกใช้ได้จริงๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเล่นกีตาร์ให้น้องๆฟังกันเลยดีกว่า
มามามา One two three four
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว พี่เดียพี่น้ำพลอยเดี๋ยวมาชวนน้องๆร้องกันอีก2รอบนะคะ
โอเค
น้องๆคะมาร้องตามพี่ๆอีก2รอบค่ะ
One two three four
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
มีหูมีตาหางยาวช้าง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 
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
มีหูมีตาหางยาว
เอ๊
เราไม่อยากเอากีตาร์กลับก็ใช้ไปเลย
จะเอากลับทำไมล่ะเรากลับบ้านเลย
มันสวยดีนะเนี่ยเอาไปใช้เลย
โอเค
แล้วแว่นเนี่ยจะเอากลับไหม
เอากลับบ้าน
เอากลับบ้านไม่ใช่เอากลับนะ โอเค
เอากลับบ้าน
น้องๆสนุกกันไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง
ช่องไปไอเดียค่ะ
น้องเคยเห็นช่างหรือเปล่า
ช่องน้ำพลอย Channel ค่ะ
ช่อง focus4wd นะคะ มีหูมีตาหางยาว
เย้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยา
ช้าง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 
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็ตัวไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง
มีเขี้ยวแต่งวง
เรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เย้
เย้